ในตอนนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ทำให้ตกใจได้ โปรดใช้ความระมัดระวังในการรับชม
เครียด มาเหรอ
ผมเจอการ์ดสีเหลือง
สวยสวยเก็บมาเก็บมา อะไรอะคุณแก้ว โห เราให้ เรายังรัก เรายังรักกันอยู่ใช่ไหมใช่แล้วเรายังรักกันอยู่แน่นอน คุณแก้วเป็น เอ่อ เป็นผู้ติดตาม รุ่นยุคดึกดำบรรพ์ของเรา เราจำได้ แน่นอนว่าเรารักกัน
แต่ผมโบราณสุด
<laughs> ไม่มิวมาหลังคุณแก้วอีก อันนี้เรื่องจริง
ใช่เหรอ
ใช่ ตอนนั้นคุณแก้วมากับเด็กคุณแก้ว แบบคนแรกที่โดเนทให้
โอ้ยพี่
สามสิบสองเหรียญ
ต้องไปทางไหน แล้วแต่เราไปทางไหน
อันนั้นอันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นตัน จะไปไหนจะไปไหน
ไปนี่
เออมัน
เราตอนนี้ตอนนี้เรามีสีเหลืองสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็
เราต้องออกออกไปข้างนอกฝั่งตรงข้ามกับประตูอะฝั่งตรงข้ามกับประตูทางเข้าอะ
แล้วผมก็มีไอโคน
โอ้ยตรงนี้มืดอะ
เอานี้ยังไม่มา เฮ้ย
อะไรนี้
อย่า
โอเคเราจะเล่นกันจบไหมมิวถามจริงวันนี้
ผมว่าน่าจะจบนะเรามาไกลมากเลย
แล้วถ้าพี่ตายอะเฮ้ยมิวมันอยู่มันอยู่ พี่ยิงมันเลยไหมมันกำลังเดินต้มเตี้ยมต่อแต่แบบไม่รู้เรื่องราว เอ๊ะ
ที่เดินมาอีกมันเลย
ทำไมมันไม่หันมา เอ้ยมันไปไหนอะ แต่ก็ถือว่าโอเค พี่กลัวยิงหลังแล้วมันไม่ตายอะ ต้องยิงหัวหรือปะ มันเดินไปไหนของมันวะ
ตัวมันได้
ยิงยิงตัวต้องยิงสามนัดหรือเปล่า
อันนั้นเราเราไปกันดีกว่าถ้ามันไปทางนั้น มันไปทางออกเรานะ
ไม่เราเดินมาจากทางนี้ เราเราต้องไปเอ้ย เราต้องมาทางนี้ดิ ทางนี้มิว ใช่ไหมเนี่ยอ้าวไม่ใช่ดิปะ เอ๊ะ แปลกๆเราต้องเดินไปทางนู้นจริงๆเหรอ ตรง
เนี่ยห้องนี้ยังเปิดไม่ได้อยู่ดี
ตรงนี้มันมืดอะไม่ชอบ ทางแคบด้วย แล้วทำไมกระสุนไอยาสลบนี่มันใส่ได้ทีละนัดวะ เอ้ยเราวนมาทางเดิมกลับกลับทางเดิมก่อนนะมิวแล้วก็ไปทางนึง นี่เรากลับมาห้องเดิมห้องนี้เปิดได้ปะ โหยังมีกุญแจเยอะขนาดนี้ยังเปิดห้องนี้ไม่ได้
โอเค
สวัสดีคุณมักมักด็อกนะครับ
นี่อยู่ไหนทำไม
มามากลับกลับมาทางเดิมก่อน ทางเดิมทางไหนอะ
มันน่าจะมีแผนที่ให้นะ
ทางนี้ปะวะ เมื่อกี้เราเดินมาทางไหน
ใช่พี่ พี่
ทางนี้เหรอ ไอทางที่มีเก้าอี้อะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่อยู่ไหน
พี่ยิงแมงมุมอยู่ นอนนะนอนนะเด็กดีนะ เด็กดีครับเด็กดีโอเคเก่งมาก สองนัดสองนัด ผมเคยเล่นกับเพื่อนโคตรมันจริงอ๋อ เราต้องไปทางนี้หรือเปล่าทางที่มันเดินมาหรือเปล่า พี่ว่าแยกกันหาได้มั้งแต่ว่า เพราะว่าไอ้นี่มันนอนอยู่ อันนี้ประตูที่ใช้คีย์การ์ดเปิด เราไปไหนอะ อ๋อ มันเดินออกมาจากห้องนี้ แล้วเราเดินออกมาตรงนี้ อ๋อ มันเดินไปทางนี้ แล้วเราเดินมาทางนี้ แป๊บนึงนะอ่านไม่ทันอะเดี๋ยวเดี๋ยวขอหาหา map แป๊บนึง หาห้องแป๊บนึง
พี่ครับมาข้างล่างสุด
มิวหลงทางอะหลงแบบจริงจังอะ อย่างมิวอ๋อแล้วสรุปเจอทางยังห้องทางนี้ไม่มี อ้าวเจอแล้วเหรอ โอเคลิฟต์อยู่ชั้นล่างแล้วมิวงัดไม้ตรงไหนไป ไม้ตรงนี้เหรอ ตอนนี้เหลือกระสุนสองนัดนะ
เอาฟิว กำลังหา เทป พันสายไฟ
ฝั่งเนี้ยเข้าไปยัง
ไม่มี กลุ่มสีดำ
ฮะ มิวมิวมิว
ให้เรามาแตะ
ทำอะไรอ่ะ
ให้เรามาแตะ
มิวกำลังทำอะไรอยู่
ทำฟิวพี่พี่พี่เดินเข้าไปแตะ
พี่เดินเข้าไปแต่เหรอ
ใช่พี่มีเทป
ที่ที่อะไรนะ
มันมันได้ไหมลองแตะ
แต่อะไร ไม่เห็นแต่อะไรได้เลย
โอเคพี่ไม่มี
งง เฉลยทีค่ะว่าเราทำอะไรอยู่
เราต้องหามันพัน พันสายไฟไว้ เพื่อเปิดลิฟต์
ไอลิฟต์เนี่ยนะแล้วมากดตรงนี้เลยไม่ได้เหรอ อ๋อมันต้องใส่ฟิวส์ก่อน แล้วก็ต้องมี
นะครับ
การ์ดอีกทีหนึ่ง แล้วตรงฟิวส์มันเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่ตอนนี้เราหาเราน่าจะหาเทป พันสายไฟอย่างเดียวครับ
โอ้โห
ที่มันเป็นวงกลม
ไม่เห็นเลย ไม่ผ่านตาเลยแล้ว
ยิงตรงนี้
แล้วเวลาของพี่อ่ะมันไม่ขึ้นแบบแสงๆด้วยนะว่าอันไหนเก็บได้ไหนเก็บไม่ได้ คือถ้าไม่เอาไม่ใช่คือถ้าไม่รู้ ไม่รู้ว่าต้องเก็บอะไรก็คือไม่รู้เลยว่ามันต้องเก็บ เฮ้ยมาเดือกมาเดือกให้ถุง มาทางนี้จ้า
งั้นผมจะไปดูชั้นบนก่อน
ไปด้วยไปด้วยอย่าทิ้งพี่ไปคนเดียว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว reload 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 แป๊บนึง
ที่ลงล่าง
เอ้ยยิงโดนแต่ไม่ตายมิว หมดแล้ว ต้องยิงหัววะถ้ายิงตัวสามนัดเมื่อกี้พี่ยิงหัวไปนัดหนึ่งแล้วก็ยิงตัวไปนัดหนึ่งมันไม่ตาย เอ้าทำไมพี่
ตอนนี้มันนอน
พี่เกิดใหม่แล้วอะ <laughs> เกมเกมซื้อมันดีอย่างนี้เองปกติ ปกติตายได้สามครั้ง
หรือวงหมด
แต่พี่ เฮ้ย แต่พี่ตายตายได้สี่ครั้ง เอ้ยมิวทำไมประตูนี้มันล็อกอะไอประตูที่มิว ประตูที่มิวอะไรวะ ที่มิวงัดอะประตูฝั่งตรงข้ามลิฟต์อะแล้วมิวอยู่ไหนแล้วอะพี่ไม่มีกระสุนแล้วอะมันมันล้มยัง หรือจุกมา
มันตายหมดแล้วครับตายหมดแล้ว
โอเค เดี๋ยวตอบแชทแป๊บนึงนะ
เราต้องหา
พี่ยืนเป็นกำลังใจให้
ที่ผ่านสายไฟ วงกลม มันอยู่ไหน
ถ้าเจอผีแมงมุมในชีวิตจริงจะทำยังไง พี่ พี่ก็คงนอน นอนอยู่ในห้องแล้วก็ เอ่อทำอะไรสักอย่าง แบบไม่ออกไปไหน
มันอยู่ไหนอ่ะตอนนั้นหาง่ายมากเลยนะ
เทปอะเหรอ มิวเคยเจอเทปด้วยเหรอ
ใช่ครับผมเจอสองครั้งอะเข้าเกมเนี่ยเจอทุกที
หรือว่าอยู่กับพี่วะ ไม่มี
ไม่น่ามีนะเพราะว่าผมรอให้พี่กดแล้วอยู่ไหน
สวัสดีคุณพาริพัฒน์ครับในห้องนี้เปิดได้ปะ มันมันยังมีอีกหลายห้องเลยที่เรายังไม่ได้เปิด แต่คิดว่าถ้ามิวเจอตั้งแต่แรก ตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ มันคงไม่ต้องหาห้องลึกอะไม่ใช่ห้องที่แบบไปลึกๆอะ
แต่ทำไมเราไม่เจอเลยอะมันอยู่ไหนไม่
อืมอ้าวมิวไปไหนแล้วอะ
อยู่อีกห้องหนึ่งครับ
ไม่มีจริง เนี่ยเราจะคุณฮาริชานเราจะอยู่เนี่ยทั้งวัน ปัดเป่าผีด้วยลูกปืน <laughs> ยิงหัวแบบตึงๆ นิดนึงนะครับ
ผมว่าข้างบนเราน่าจะสำรวจหมดแล้วนะ
สวัสดีคุณ โคติก ตอนนั้นที่มิวเจอมิวเจอชั้นไหนไอไอสกอตเทปอะส่วนใหญ่มันจะอยู่ชั้นเดิมนะ
ฉัน
อยู่ชั้นเดิมแต่แค่เปลี่ยนที่
แล้วเราต้องไปหาข้างล่างหรือเปล่า
ตอนนั้นมิวเจอที่ไหนอะไอเทปอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยยิงปืนทำไมเจออีกแล้วเหรอ
มันตื่นแล้วครับ
ลูกซองกี่นัดตาย
มันไม่ตาย
อ๋อ
ผมโดนอีกอะผมไม่มีทางไปจริงๆมาช่วงตอนทางตัน
แล้วมิว แล้วมิว ตายเลยไหม game over เลยปะ
ไม่ตายเลยครับไม่ตายครับ ผมเหลือหลายชีวิต
ไม่คือมันอะคือจริงๆแล้วมันตายเกิดได้สามครั้งใช่ปะแล้วพี่อะไปกดตรง ไอ้นั่นอะที่มันเป็นของเวอร์ชันซื้ออะ แล้วทีนี้เราก็เลยแบบตายเกิดกันแบบ unlimit อะ <laughs> แบบว่ามันจะตายกี่รอบก็ได้ พี่คิดว่านะเพราะว่ามันไม่ขึ้นนับถอยหลังให้แล้วอย่างตอนแรกมันจะขึ้นเลขสามใช่ไหมแล้วก็สองแล้วก็หนึ่งแล้วก็ game over เลย แต่อันเนี้ยคือมันไม่ขึ้นอะไรแล้วแล้วพี่ตายไปละตายมาสี่รอบแล้ว เนี่ยรอบรอบ
พี่ครับ
รอบเกิดรอบที่ห้า
ตอนนี้พี่ต้องลงมาข้างล่าง
ทำไมพี่ต้องลงไปคะพี่จะอยู่ใต้เตียง
โอเคครับผมหา
เออเราเล่นเราเล่นเราเล่นพี่ลงพี่ลง ชั้นล่างใช่ไหม
ผม เจอมันอีกแล้ว
<laughs> โอ้พี่ไปพี่ไปพี่ไปพี่จะทิ้งมิวได้ยังไง
มันตามผมไม่หยุดเลย
อืมไม่เป็นไรค่ะพี่ เอ้ยมิวหลอกพี่ลงมาชั้นล่างเพื่อมันอยู่หน้าประตูเลยเนี่ย นี่เป็นไง ผลของการ ซื้อ ซื้อเวอร์ชั่นเต็มเกิดได้ unlimit กูไม่กลัวมึงจ้า มาเลยจ้า Immortal รู้จักเปล่าไอ้แมงมุม เดี๋ยวพี่ล่อเองมิวมิวจะสำรวจตรงไหนว่ามาเลยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ปาขวดล่อเอง ไหนขวดเยอะใช่ไหม ไหนวะ มา มิวมิวจะสำรวจตรงไหนเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เอาเอามันมา
ผมจะไปชั้นล่างสุด
นี่นี่มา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  เอ้ย มา มาดิ เอ้ามาดิเออมาดิ มาเดินมา ยืนทำอะไรเอ้า เดินมา เดินมา เอ้ยเอาถุงมาไม่เอามึงอะเดินมา ไอ้ขายาว เฮ้ย โอ้เดี๋ยวอย่ามาพอดได้ไหมขอร้องหาอะไรมาปากัน อย่ามาทีเผลออะขอขอแค่เนี้ย ไม่มีไม่มีกล่องอะ ทำไมตอน นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ย ไอ้ไข่ยาวไปไหนแล้ววะ เอ้ยเอาแล้วมิวขึ้นมาทำไมพี่ล่อมันอยู่ เนี่ยมิวบอกมิวจะอยู่ชั้นล่างไง
ผมหาไอ้นั่นไม่เจอ
พี่ปาแก้วแล้วแล้วมัน ไม่มาว่ะ นี่คือวิธีการใช้เงินแก้ปัญหานะคะทุกคน
อ๋อเจอแล้ว
เก่งมากครับ ไปลุย ลุย
แล้วพี่ไปข้างล่างกัน
โอ้ย ไอ้แมงมุม อย่าบอกทาง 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 มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ มันตามพี่หรือเปล่า มันไม่ตามอ่ะ อยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้นะ อย่าไปไหนนะ จะอ้อม อ้อมไปออก อ้าว ทำเซียนเหมือนรู้ทาง เจอทางตัน
โอเคซ่อมแล้ว
รอด้วย รอด้วย พี่กำลังไป พี่อ้อมไป โหลครับ โหลครับ ชื่ออะไรครับ ชื่อเกมหรือชื่อ ชื่อ ชื่อเกมหรือชื่อคนเล่น ยา มิวพี่พาเพื่อนมาด้วย อยู่ชั้นไหนอะ
จะล่าสุดนะครับ
พี่เลี้ยวผิดชั้น ตามอยู่ปะ ไปแล้วจ้า มาแล้วมิว
พี่มีลูกดอกเหลือใช่ไหม
ไม่เหลือเลย พี่ถึงได้วิ่งล่ออยู่เนี่ย ไปแล้ว พี่ไม่เหลืออะไรเลย พี่ พี่ชีพมาก <laughs> แต่พี่ไม่ตาย เก่งกาจเหลือเกิน แล้วไง อันนี้คือออกแล้วเหรอ จบแล้วเหรอ เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
จบแล้ว
เก่งเกิน สุดยอด
จบแล้ว
easy ว่ะ easy นี่
อ๋อเราเราออกได้สองแบบแบบประตูหน้ากับลิฟต์เราหาลิฟต์ได้ก่อน
อืม สุดปัง
เย้เราได้นอนแล้วครับ
ค่ะค่ะนอนหลับได้สักที ไหนดูแชทสิ สวัสดีครับ อ๋อ นี่อ่านแล้ว ถ้าเจอในชีวิตจริงก็เอาของรอบตัวมาเป็นอาวุธ <laughs> คือไม่คิดว่าจะสู้ได้ เอาจริงๆ ถ้าถ้าเจอถ้าเราเจอในชีวิตจริงแบบจริงๆนะ เราน่าจะคิดช็อกตาย โคตรตึง ลองคิดดูว่าปืนทุกปืนกระสุนไม่มีวันหมด อันนี้ก็โกงเกิน น่าจะน่าจะไม่ตื่นเต้นอะแบบน่าเบื่อ เพราะว่ามันจะ easy เกินไป ชื่อเกมอะไรครับ อ๋อ ถามชื่อเกมไปหรือยังอะ ชื่อเกมว่า ชื่อเกมว่า Specimen Zero Spec Zero นี่ ถ้าเป็น Android โหลดฟรี iOS สามสิบห้าบาทค่ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับ Specimen Zero อี พี หนึ่ง อาจจะดูมั่วๆไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าตอนแรกกะจะสตรีมเฉยๆไม่ได้จะเอามาลงคลิป แต่เห็นว่ามันก็เออมันก็สนุกดีนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอามาลง บอกเลยว่ามีภาคต่อแน่นอนค่ะ ไว้เจอกัน อี พี หน้า ภาคหน้า น่าจะดีขึ้นกว่าเดิม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ทั้งในสตรีม แล้วก็ทั้งที่ยังดูจนจบถึงตอนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
แล้วเจอกัน